สีส้ม แดง แดง อันนี้สีอะไรน้ำเงิน
มาดูเรื่องของพลังงานกันบ้างนะคะ
น้ำเงิน
เพราะว่า
เต็มนะครับ
อ่ะงั้นลองทายลองทายให้น้องทาย
พลังงานก็เตรียมออกมาตรการการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มจากวิกฤตพลังงาน
อันนี้สีอะไร สีส้ม
เนี่ย
ตอนนี้กองทุนน้ำมันเชื้อ
ไม่ใช่
พี่
เพลิง
น้ำเงิน
บาทแล้วนะคะ พร้อมกับเตรียมปรับ
แดงเขียว
เหลือ
<laughs> จำไม่ได้หรอ
มอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศค่ะ
ยาก
โดยนายกุลิศสมบัติศิริปลัด
ให้
เอาอีกเอาอีก
กระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าปัจจุบันกอง
ผมขวานหน่อยได้ไหมครับ
เอาให้น้องทายพูดให้ถูกก่อนดิสอน
ผลิตน้ำมันในประเทศลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นไปตามกลไกตลาดโลกเพราะว่านักลงทุนมีความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวกระทบความต้องการน้ำมัน
สีน้ำเงิ น นี่สีอะไรครับวิ สีน้ำเงินพูดสีน้ำเงินนี้ น้องส้ม สีเขียว
ประเทศจีนจำกัดพื้นที่ตั้ง
ไม่ต้อง
เป็นหลายเมือง ดังนั้นจึงทำให้ราคาน้ำมันดิบ
อีกล้อง
ตีกลองเลยนะ
ลงต่ำกว่า 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
แดง สีแดง
โดยแหล่งข่าวจากกระทรวงพลังงานกล่าวว่าขณะ
ถูกต้อง
<laughs>
นี้สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงแห่งชาติกรมธุรกิจพลังงาน
ได้ยังไง ได้ยัง
อยู่ระหว่างทำงบประมาณเพื่อออกมาตรการ
อ้าว ล้ม
ให้ได้ไหมครับ
ช่วยเหลือด้านวิกฤตพลังงาน
ไม่
ป้า
เฉพาะกลุ่มมากขึ้น
ได้
โดยส่วนมากก็จะเป็นการออก
สอน
ก็น้องยังสอนไม่ได้เลย
มาตรการเดิมอย่างเช่นกลุ่ม
เขียวน้องอันนี้สีอะไร
เอ อ
น้องอันนี้สีอะไร
เออ
อันนี้สีส้มต้องอันนี้สีอะไร
อ่ะเลขตัวหนึ่ง
น้ำเงิน
เออเอาลองดูลองดูลองดู
ถูกต้อง โอ้กูเจ็บตัวได้ไหมมันเหนื่อยแล้วว่ามันเหนื่อยแล้วว่า
ได้ได้ก็ลองดูดิ ลองดูดิลองดูดิ
แค่นี้พอแล้วไหม
ลองดูลองดูอีกทีสุดท้ายถ้าถูกเอาไปเลยถ้าถูกให้เลย
รอรอรอ มันนี่มันนี่
ถ้าถูกให้เลย ก็เมื่อกี้มินบอกไง
กลัวไม่ กลัวไหม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มินเป็น good teacher อ่ะเนี่ยมินถือแล้วให้น้อง
น้องแม่ ไม่พูดแต่น้องไม่พูดเอง
ลองดูดิ
วินวิน ไปไหน
ว่ามินทำได้ สู้สู้
ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและประเภทกิจการขนาดเล็ก
มาแล้วสีน้ำเงิน นี่คือสีอะไรครับ
ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจที่มียอดการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน
<laughs> เห็นป่ะ
300 หน่วยต่อเดือน เป็นระยะเวลา
น้องพูดถูกอันนี้สีเขียว
4 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคม
เอา
เป็นไรไหมครับคุณเจ็บ
ส่วนแนวทางในการ
เอาช่วย
ไหม
พิจารณา
ดิช่วย
ครับ
ช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้น้ำมันเบนซิน
สิ
ก็จะเน้นการช่วยเหลือกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
เก่งมาก
โดยปรับการช่วยเหลือผู้ใช้น้ำมันเบนซินผ่านโครงการ
ไม่ อันนั้นไม่เป็นแข็งแข็ง
ก็มินยังสอนน้องไม่ได้เลย
วินเซฟ ซึ่งช่วยเหลือกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเป็นเวลา 3 เดือนก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึง
อันนี้สีอะไรอันนี้สีอะไรอันนี้สีอะไร ถูกต้อง
อ่ะอีกสองอันอ่ะ
สิงหาคม มีผู้ได้สิทธิ์ทั้งหมดกว่า 100,000 สิทธิ์
อันนี้สีอะไร
ใช้งบประมาณกว่า
เขียว
<laughs> I told you man.
ประเทศ
สีน้ำเงินมาแล้ว
โดยสำหรับสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ
นี่สีอะไร
ตอนนี้ติดลบกว่า
เขียว
170,000 ล้านบาท โดยที่ผ่านมากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมีภาระ
อันนี้สีอะไร
สี
อุดหนุน
ไม่ใช่
ส้ม
ราคาดีเซลและ LPG อิยู่ในระดับสูง
นี่สี น้ำเง น
นับตั้งแต่เกิด
ถูกต้อง
สงครามรัสเซียและยูเครนก็ทำให้การอุดหนุนราคาพลังงานในช่วง
ลองสีแดงให้ดูดิ
4 เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงมิถุนายน
น้อง อันนี้สีอะไร
กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอุดหนุนติดลบเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละประมาณ
น้องนี่สีอะไร
20,000 ล้านบาท ดังนั้นหากไม่มีเงิน
ตาอันนี้
อันนี้
มาเสริม
สีส้ม
สีแดง
สภาพคล่อง
นะ
สีแดง
กองทุนน้ำมัน
สี
สีแดง
กระทรวงพลังงาน
ส้ม
สีแดง
จะปรับการช่วยเหลือลงเฉพาะกลุ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อพยุง
น้องอันนี้ ส้มได้ไหม
อ่าส้ม
สถานะ
ส้ม
ก็ได้อ่ะ
ทางการเงินของกองทุนน้ำมันค่ะ
น้องอันนี้สีอะไร สีอะไร
น้องวิน
น้องวินสีอะไร
พอพูดถึงเรื่อง
เขียว
<laughs>
ก็ต้องเชื่อมโยงกับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งตอนนี้ธนาคารกลางของหลายประเทศได้ใช้มาตรการในการปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับ
น้องวินสีอะไร
เพื่อที่จะช่วยบรรเทาปัญหาอัตราเงินเฟ้ออย่างในไทยนะครับตอนนี้อัตราเงินเฟ้อในประเทศอยู่ที่ประมาณร้อยละ
น้องวินอันนี้สีอะไรพูดให้ถูก
7.6 แล้วก็คาดการณ์แนวโน้มนะครับว่าหลังจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกร้อยละ
น้องวินสีส้ม รู้ไหมคะ น้องอันนี้สีอะไร ส้ม ส้ม น้องพูด
0.5 ไปอยู่ที่ร้อยละ
ส้มดิน้องพูดส้ม
0.75 เพื่อเป็นการชะลอและบรรเทาปัญหาเงินเฟ้อภายในประเทศ
ส้มน้องพูดส้ม
ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษครับ
น้องพูด ส้มดิ น้อง
สองตัวเอง
อีกหนึ่งตัว
อ่ะตัวนี้
อี ต้มแล้วอีกหนึ่งตัวนะป่า
เออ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 
ไอ้สีอะไร
สีอะไรลูก
พูดให้ถูกเขียว
ไม่ตีน้อง
นี่สีอะไรล่ะแชร์
บอกแล้วมันยากมันยากใจเย็นๆมินก็บอกน้องว่าอันนี้เขาเรียกสีน้ำเงิน
นี่สีอะไรคะ เรียกว่าสีน้ำเงินนะวิน
ใช่น้ำเงิน
สีเงิน
เออ
จ้า
อ่ะทีนี้เราได้
สีเขียว
ลอง
อีกแล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว
อันนี้สีอะไรครับ
สีเขียว
ไม่ใช่สีแดงเอ้ยสีส้ม
สีเขียว
เขียวทุกอันเลยเหรอลูก พาไปตรวจได้แล้วล่ะ ป้าต้องพาไปตรวจแล้วล่ะ
เอาให้หน่อยได้ไหม
รู้ทุกอย่างยกเว้นสี
ป้าเอาให้หน่อยได้ไหมอะไร
ก็มินยังไม่สำเร็จเลยนี่
ไม่ก็ไม่เหนื่อยแต่ว่าเรา
ได้เหนื่อยแล้วใช่ไหมเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ อะไรได้ไหม
ทีนี้ รู้ยังว่าแม่เหนื่อย
บู
รู้แล้วใช่ไหม
เจ
วันหลังอ่ะถ้าแม่สอนอ่ะ
เย เย
ก็ตั้งใจฟังใช่ไหม
บู
ไม่ดื้อ เห็นป่ะไม่สำเร็จ
ไม่
เหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยอ่ะงั้นแม่สอนเนี่ยแม่สอนว่าเหนื่อย
ไม่เหนื่อยกันเลยอ่ะ
อืมมันเหนื่อยไง
แล้วรู้ยังรู้ยัง
รู้แล้วว่าอยากเอาไปดู
อ่ะเดี๋ยวป้าลองสอนน้องดูนะ สีน้ำเงินอันนี้เขาเรียกสีอะไรสีน้ำเงิน
สีเขียว
ล้อเล่น ไม่เอา
สีอะไรสีเขียวไม่
ไม่ทำร้ายน้องดิ
อะไรสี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 
อ่านี่แม่สอนว่าการสอนมันลำบาก
น้องวินยาย
แล้วก็ให้